สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตั้งขวดเบียร์ให้ดูนะครับ มีหลายคนนะครับไม่เชื่อว่าผมทำได้ ผมทำได้จริงๆครับ แต่ว่าการตั้งขวดเบียร์นี่ต้องเมานะครับถึงจะทำได้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับ นี่ครับ ขวดเบียร์ขวดล่างนะครับ ต้องมั่นคงครับ มาครับ นี่ครับ ตั้งได้จริงๆครับ ลองดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผมทำได้จริงๆครับ ผมพูดแล้วผมทำได้ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองมาเล่นก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับผม